ไปลงก่อยนะ
ยำไก่
ยำไก่แจ๊ะ
มันดื้อ กิ๋นคนเดียวก็จ๋ำได้
จ๋ำก็เลยดื้อแล้ว
เดี๋ยวเจ้าก็มากิ๋น
ไป ลงเพจ
ครับ นี่คือฟาร์มเห็ดของคุณพิมพกานะครับ ตอนนี้คุณพิมพกาก็จะมาเก็บเห็ดในเจ๊าวันนี้ เปิ้นก็จะต้องเก็บทุกวันนะครับ เวลาประมาณสัก 9 โมงป๋ายหรือ 9 โมงหรือ 10 โมง ในช่วงนี้นะครับ มาดูฟาร์มเห็ดของคุณพิมพกา ดูด้านในนะครับผม
ฟาร์มเห็ด
นี่คือฟาร์มเห็ด
เอาไปเลย
เป๋นเห็ดนางฟ้า
นี่มีหอยอีกโคกนี่ไม่รู้ ออกไป ไม้ตัวจริง
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหยังนี่
เห็ดนางฟ้าขุนตาลเจ้า หรือว่าเฮงเกอรี่ค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อ มันเป๋นสายพันธุ์ สายพันธุ์ไป
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์หยังก่อ
เฮงเกอรี่
เฮงเกอรี่
จ้ะ
นำเข้ามาจากไหนนี่ เอามาคุณมาส่งจะใด
มาจากไอ้กลุ่มตี้เปิ้นทำ กลุ่มอาชีพของบ้านดอนแก้วอะ
อ๋อ กลุ่มอาชีพ
เชื้อเห็ดค่ะ
อ๋อ แต่มีทำกั๋นนักก่อนี่
เยอะอยู่ค่ะ แล้วแต่ตี้เขาจะสั่งค่ะ
อ๋อ
เขาสั่งกี่พันก้อนเนาะ อันนี้ของเขาตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,200 ก้อน
2,200 ก้อนเนาะ เก็บตึงวัน
เก็บทุกวันค่ะ
แล้วทำมาได้กี่ปีแล้วนี่
อันนี้เข้ามาปีที่สอง
ปีที่สอง รายได้เป็นจะได้พ่อง
ปีแรกก็คือ เรายังบ่เก่งนะจ๊ะเนาะบ่ถนัดในเรื่องการทำจ้ะนะจ๊ะเนาะก็ศึกษาไป รอบแรกก็คือได้แต่ต้นทุนคืนค่ะ
อ๋อ
แต่รอบสองรอบที่ทำตอนนี้ก็คือโอเคค่ะ รายได้ก็คือ
พอเลี้ยงชีพเลี้ยงตนได้
พอเลี้ยงชีพดูแลตัวเก่าได้
ยิ่งวิกฤตโควิดนี่คงจะขายดีน้อยท่านี่
เจ้าแม่นขายดีค่ะ
เออ
และก็ ดีใจนะที่ได้ทุนจากอันนั้นมานะเจ้าเนาะ ทุนอาชีพสำหรับคนพิการนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือเงินทุนที่เขาได้มาค่ะ แล้วก็เอามาทำอาชีพนี้เจ้า
อืม
ซึ่ง เราก็ภูมิใจเนาะที่ได้สามารถดูแลตัวเก่าโดยที่เป็นภาระของครอบครัว
ครับผม
แล้วก็ ดีใจที่สามารถดูแลแม่ได้ค่ะ
เอายังเลี้ยงแม่ตัวแหม
ค่ะดูแล
พิการอย่างนี้ต้องเลี้ยงแม่ตัวแหม
ค่ะดูแลแม่แม่อยากกินอย่างแม่ได้กินเนี่ยเราภูมิใจค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บางทีลูกบ่าวเนาะทำงานราชการก็จริง แต่ว่าเขาเพิ่งได้ทำงานนะคะเนาะ แต่เงินเดือนก็
อ๋อ
คนท้องว่าอย่างมนุษย์เงินเดือนนะคะเนาะ
<laughs>
มนุษย์เงินเดือนรายจ่ายจะเยอะกว่ารายเข้าไงค่ะ
อื
แต่บางทีก็จุนเจือลูกพ้อง
ม
สลับกันเนี่ยค่ะ
อืม
ใจ
ก็ภูมิใจนะก็คือว่าชีวิตนี่ก็คือว่าต้องต่อสู้มาตลอด
ค่ะ
อืม
ต่อสู้มาจากที่เคยปกติเป็นคนปกติที่เดินได้นะคะ ไม่ได้พิการมาแต่กำเนิดนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
เพิ่งพิการมานี่ได้3 ปีกว่า
อ๋อ3 ปีกว่า
ค่ะ อุบัติเหตุตั้งแต่วันที่16 ธันวา3 เอ้ย59จ้ะ
59นะ
ตอนนี้3 ปีกว่า
ก็ชีวิตก็จากหลังจากอัน ปกติแล้วมาชีวิตที่นี่เป็นรู้สึกว่าเป็นจะได้พวกนี้
จะบอกจะได้ขอบคุณพระเจ้าหรือขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ยังให้มีลมหายใจ ได้สร้างความดีหรือเพื่อเฮาฮู้จักชีวิตสองด้านค่ะ
อืม
ด้านหนึ่งจากคนปกติ ด้านที่สองคือฮู้เข้าถึงฮู้ถึงจิตใจของคนพิการ
อ่า
ที่เป็นพิการมาแต่กำเนิดหรือว่าคนที่เพิ่งพิการแล้วทำใจมาได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม แต่ก็ชีวิตเนี่ยก็คือบ่ท้อนะแต่ผมหันคนพิการหลายๆคนหลายๆท่านนะรู้สึกว่าจะท้อนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าคุณพิมพ์การเนี่ยก็คือว่าสู้ชีวิตมาตลอดเลย
ค่ะ
นะครับ
อันคนเฮานี่จะบ่ ถ้าเฮาจะไปนึกถึงว่าแต่ก่อนเฮาเคยเดินได้อย่างได้ตามปกติ มันก็มีประโยชน์นะเจ้าเนาะฟูมฟายได้ก็มีประโยชน์เจ้าเนาะ
จะ
เฮาคิดว่าขอบคุณที่เปิ้นยังมีให้เฮามีลมหายใจ สร้างความดีและสู้กับชีวิตต่อไปค่ะ ว่าเฮาจะอยู่อย่างใดยืนหยัดกับ ความพิการเนี่ย มันได้เป็นแค่มันบ่ได้เป็นอุปสรรคกับการดำรงชีวิตของเขานะเจ้าเนาะ
ครับผม
ถ้าอยู่ที่ใจเฮาเข้มแข็งค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเฮาแล้วเนาะ
ครับ ก็อย่างที่ว่ามาทำฟาร์มเฮ็ดนี่ ทุนเองก็ว่ามีทุนอย่างเปิ่นมาหื้อ
อันนี้เป็นทุนอาชีพที่เปิ้นให้สำหรับคนพิการที่
อ๋อ
อยากทำ
อ๋ออยากทำอาชีพ
ค่ะ ทุนอาชีพ มาตรา335เนาะ
35
ค่ะ มาตรา35ค่ะ
มาตรา35
ค่ะทีมเพิ่งได้มาอันได้มาปีนี้ค่ะ ในปีนี้ก็เอามาทำโรงเฮ็ดนี่แหละค่ะ ทำโรงเฮ็ด
แต่ก็รู้สึกว่ามาถ่ายทำวันนี้รู้สึกว่าเฮ็ดจะน้อยไปหน่อยได้ยินมานะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตะวันนี่ออกเยอะมาก
อ๋อเยอะมาก อืม
และอีกอย่างช่วงนี้ฝนมันบ่ตก ถ้าฝนตกเนี่ย อากาศชื้นน่ะมันจะชอบอากาศฝนค่ะ ถ้าฝนตกนะเจ้าเนาะ
อืม นี่เขาเรียกว่าฟาร์มเฮ็ดลงเฮ็ดหรือก็ลงฟาร์มเฮ็ด
ค่ะฟาร์มเห็ด
นะ
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะเนาะ
ก็ อืม นี่คือว่ายังจะออกมาแหมนักอยู่คือช่วง ด้านขวามือนี่คือยังบ่ออกกำเตือ
แม่นค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเดี๋ยวรอมันเดิน ถ้ามันเดินมันก็จะออกเป็นลักษณะที่ พร้อมที่จะเป็นดอกเดี๋ยวน้องจะให้พอนะเจ้าเนาะ
อืม
อันนี้คือมันจะพักเจื้อก่อนนะคะ
อืม
เจื้อนะคะเนาะ
อ๋อ
จะเก็บได้อยู่ประมาณ6 เดือนค่ะ
โอ้ได้ถึง6 เดือนเลยนะ
ค่ะ6 เดือนค่ะ
อ๋อกินเนียมยาวอยู่เนาะ
ค่ะ แต่ปัญหามันก็คือศัตรูของมันก็จะมีหอย
อ๋อหอย
ค่ะ
ก็เห็นปกติเขามียาแค่ฆ่าหอยมันอยู่กะ
มีค่ะ มีอยู่ค่ะ ก็เอาวางไว้ข้างล่างเลยค่ะ
อืม
ไว้ข้างล่าง
ตะกี้ผู้ช่วยมาหายไปไหนหมดนะ
ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยไปอย่างไปหาคุณป้าแล้วค่ะ
เออ
คุณอาช่วย
เอาไม่เอาช่วยคนนะเออ
จากเมื่อก่อนนี่ จะใจสายยางหลักสายยางโฮสนะเจ้าเนาะ
อืม
แต่นี่พิมพ์จะใช้ระบบใหม่
อ๋อ
รันสปริงเกอร์
เป็นสปริงเกอร์เออ คือก็สะดวกสบายมาแหมน้อยนะ
สะดวกสบาย
แต่ช่วงที่ทำก่อนๆเนี่ยต้องใจน้ำฉีดเองเลย
ค่ะใจสายยางค่ะหลักสายยางก็ใจเวลาหดประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ
โอ้
เพราะว่ามันต้องลดตั้งแต่บนก้อนเห็ดนะจ๊ะเนาะ
อืม
คือมันชื้นลงไปข้างล่างค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่จะเจออากาศร้อนจะบ่ออกเลยจ้ะ
อ่า
ปัญหาของมันก็
ปัญหาของมันคืออากาศร้อนบ่ออกเลย
จะ ร้อน เพราะเห็ดนี่ก็คือจะต้องดูแลเหมือนกับลูกอ่อน
<laughs>
ยางต้องเป็นแอลกอฮอล์ตลอดนะเนาะ
เออ
ใช้แอลกอฮอล์ตลอด แต่อันมันก็จะติดเชื้อจ้ะเนาะ
อืมเอาคล้ายๆอย่างกับโควิดเนี่ยเนาะคือ
ค่ะคล้ายๆโควิด
เขาต้องใจเจลแอลกอฮอล์มาตลอด
ใช่ค่ะแอลกอฮอล์ อย่างถ้าขา รู้สังเกตถ้าขาเห็ดหัก เราก็ต้องเอาออกแล้วเจ้าเนาะ
อ๋อ
เอาขาจ้อนจุ๊บแอลกอฮอล์ออก
อ๋อ ยามันจะติดเชื้อ
ค่ะ มันจะติดเชื้อ แล้วก็เห็ดมันออกมาได้ด้วยค่ะ ไอ้ขามันเนี่ย มันจะไปปิดปากหูเห็ดเฮานะเนาะ นี่ค่ะ เอาทิ้ง ทิ้งดี เอาทิ้งในโรงนะคะ
อ๋อ
ต้องเอาไปทิ้งไกลๆ ค่ะ อันได้เดี๋ยวจะทำให้เห็ดมันติดเชื้ออีก
อ๋อ
ต้องเอาใจใส่มาก มากๆ เลยค่ะเนี่ย มันลูกน้อยคนหนึ่งนะ
จะเปิ้นสู้ชีวิตมา 3 ปี๋แล้วครับ ตี้เป๋นพิการขึ้นมา แต่ก็เป๋นหญิงตี้แกร่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะลงมือทำเองหมดเลย ฉะนั้นท่านผู้ชมตี้ได้ชมอยู่นะครับ ชีวิตของท่านยังมีทุกสิ่งทุกอย่างครบ 32 ประการ ก็อย่าท้อนะครับ นี่คือก๋านทำฟาร์มเห็ดนะครับ ระยะก่อนๆ ก็คุยกับคุณพิมพกา เปิ้นก็เกยทำสวนผักอยู่ตี้หลังบ้าน แต่ตอนนี้ผักลงหมดแล้วเนาะ เออ เพราะมันลงหมดแล้วนะครับ นี่ก็ต้องมีผู้ช่วยตวยพ่อง แต่เห็ดช่วงนี้ก็ออกน้อยๆ เพราะฝนบ่ตกนะครับ
มันปลูกจะละผู้ช่วยนะ 2 อาทิตย์
เออ จะไป
ไปโรงพยาบาลค่ะ
จะไปอยู่โรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล 2 คืน เออ 2 คืน 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
เออ 2 อาทิตย์เลยนะ คุณหมอนัด พอดี พอดี พอดีมาเจอคุณพิมพกา ก็เลยว่าจะไปหาหมอ 2 อาทิตย์ ก็เลย เออ นึกขึ้นได้เนาะ วัฒนธรรมภาคเหนือตอนบน หรือสื่อวัฒนธรรมโดยเทวาพาแอ่ว ก็ได้มาถ่ายทำวันนี้ ก็เป๋นว่า เรียกว่าก๋านทำฟาร์มเห็ดของคุณพิมพกา ก็ได้มาหันมาชมแต่ในวันนี้
นะคะ
มีสีจะได้ของเลย
เขาว่ามีสีฟ้าอยู่นะน่ะ
ครับ นี่คือเชื้อเห็ดนางฟ้านะ ภูฐานนะครับ วันนี้ฟาร์มเห็ดของคุณพิมพกาก็ลงมาก็หลายพัน
อ่ะลุงเอ๊ะ
หลังจากนี้เขาไปเขาก็จะไปส่งตลาดกัน
เจ้าบางทีน้องก็เอาไปนั่งขายเองในตลาดสดคงวังเจ้าเนาะ
อ๋อ
แต่บางทีถ้ามันเยอะก็จะเอาขึ้นเฟซบุ๊กของอำเภอวังเหนือค่ะ
อ๋อ
ถ้าออเดอร์ก็จะเอาไปส่งถึงบ้าน
อ๋อ
จะเอาเป็นย่อยก็ได้จะเอาเป็นกิโลก็ได้ค่ะ
อ๋อถ้ามันหนักกัดคือว่าขายตัวเองเดี๋ยวมันตัน
เจ้าค่ะ
ก็เลยต้องส่งไปผ่องลง
ถ้ามันออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเชื่อมันจะเลย
พอตั้งหลังตัวนะ
อืม
ค่ะ เนี่ยแต่เนาะ
ตั้งหลังตัวก็ดี
เออ
เขาต้องมันสังเกตพอหน้าเฮ็ดด้วยนะเจ้าเนาะแบบมันจะออกสีเหลืองหรือสีเขียวถ้าออกสีเขียวก็ต้องรีบเอาน้ำยาที่แอลกอฮอล์
อ๋อถ้าสีเขียวนี่คือมันเป็นเชื้อราเป็น
ออก เชื้อราแล้วค่ะต้องรีบเอาออก ต้องรีบกำจัดต้องสังเกตทุกวันค่ะ
อ๋อ
ความอั้นก็จะทำให้ก้อนอื่นติดเชื้อไปตัวเองนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
นี่ค่ะขามันหักขำแล้วเนาะ
เต็มแล้วแม่ แม่สั่งเต็มแล้วก็
เออเต็มแล้ว
นี่ก็จะต้องดูหอยตลอดแล้วก็จะต้องดูเชื้อราตลอด
ใช่ค่ะ ต้องสังเกตทุกวัน
ต้องสังเกตนะครับคือว่าต้องหู้ทัน นะครับต้องหู้ทันทุกสิ่งทุกอย่างศัตรูของเห็ด
ใช่ค่ะ สำคัญคือมดดำหอย
<laughs> มีมดดำมีหอย
เชื้อรา ค่ะ
เดี๋ยวนี้แอมต้องเอาสั่ง
ดำหอย
เออ
นี่ค่ะหอยสดจะ ปอตองต้องเนี่ยค่ะเห็นก็ ดำๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วเนี่ยคือจะไปกินเชื้อเห็ดเฮาเลยค่ะ
เออ
ไอตัวนี้นะ
อืมอืม
ต้องเอาออกค่ะ
โอ้เรื่องเฮ็ดนี่มันเย็นจ้ามันอันหอยมันนี่เนี่ย
มันเป็นศัตรูของมันนะ
มันได้เย็นจ้า
เออ
มันแป๊บใสเลย
แล้วนี่ตัวเปลี่ยนยาเลย ลองเปลี่ยนพอ
ฮะ ก็ลากก็ว่าจำยานานหินใบแล้วทางอิน
สี ที่ไม่ไหว
ป่าเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีศัตรูหมดอ่ะ
ใช่เจ้า
อืม
เราก็ต้องทำตัวศึกษาไปเลย
ศึกษาไปตัวเอง
จากใหม่ๆก็เจ๊งเป็น
คือตอนใหม่ๆบ่ได้เรียนรู้เตื้อเนาะ
เจ้างั้น ได้เดี๋ยวบัดอ้อค่ะ
เออ เออดีละชีวิตต้องสู้
ต้องเอา
ศัตรูต้องกำจัดเหมือนเขากำจัดหอยกำจัดมด
ค่ะใช่ บางคนก็บอกเนี่ยนี่หยังเนี่ยเราได้ก็บอกว่ามันเพิ่งได้สักวัน
เออ
ต้องทำการทำอะไรอย่างก็ตามมันก็มีล้มลุกคลุกคลานนะเนาะ
ครับ มันต้องมีอุปสรรคทุกอย่าง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ย
โอ้ <laughs> ศัตรู
ดูบักกาบเลยค่ะตัวนี้ค่ะสุดยอด
เขาเรียกว่าหอยอย่างก็เนี่ย
อันนี้คนห้องว่าหอย
หอยทาก
หอยทากเห็นไหมคะ
น่าจะแม่นะกะ
ใช่ค่ะแต่หอยตะกี้ตัวน้อยๆเป็นห้องว่าหอยแว่น
เออ
หอยนี่จะกินผัก
เออ
ยอดผักอ่อนๆแล้วก็เห็ดเนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้
เปิดหมด
เปิดสปริงเกอร์นะครับอ่อนๆ
ไอ้ออฟยัง
แง่มอมเดี๋ยว เปิดหน้ากระเป๋าเงินเตี้ยเด้อ
เอาตาย หอย ออกมาแล้วล่ะ
เอาละ
เปิดขึ้นหน่อย
แล้วมันแห้งออกแล้ว
ครับนี่คือเห็ดนางฟ้าที่เก็บได้มาแล้ว
ที่กระป๋องยายกูอ่ะ
แต่วันนี้คุณพิมพ์ปากาบอกว่าได้น้อย แต่ทุกวันจะออกหนักพอดีช่วงนี้ฝนมันบ่ตก
เสร็จแล้วก็ล่างมือ
เสร็จแล้วก็ล้างมือแล้วออกไปข้างนอกแล้ว รดน้ำไว้ตัวนะครับ
นี่มันจะแบ่งเบาภาระเขานักขนาดนั้นแล้วเนาะ สบายเขาไปตัวที่แล้ว
คือเปิดสปริงเกอร์ไว้ตอนนี้
จ้ะ
ประหยัดในการรดน้ำ
เก็บแล้วก็หดน้ำ สปริงเกอร์นี่เขาต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้โอเคขึ้นแล้วเป็นน้ำแล้วก็นิดแล้วก็เปิดตัวบนสปริงเกอร์ข้างบนค่ะ อันนี้หลังคา
ตัวน้ำขึ้นหมุนจะกันเนี่ย
ก็น่ารักกว่า
แล้วมาแบบอะไร
ไหน
นี่
โฮงนี่สามารถเก็บเห็ดได้ 5,000 ก้อนค่ะ
ได้ถึง 5,000 ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ได้ประมาณกี่พันก่อน
ตอนนี้น้องลงอยู่ 2,200 ก้อนค่ะ
อ๋อก้าวว่าจะให้เต็มหมดอยู่
จะลงแห่งเที่ยวหนึ่งจะน่าจะลงเป็น 5,000 แต่ต้องหมดเดือนหน้าฝนเพราะว่าจังหวะที่หน้าฝนนี่คือเห็ดป่ามันออก
อ๋อใช่ใช่
เจ้าเห็ดป่ามันออกแล้วเห็ดเขา
พวกอันเจ้าบ้านจะไปบริโภคอันตั้งเห็ดป่าไปนัก
เจ้าแม่นละเจ้าเห็ดป่าแล้วเขา มันจะมีปีละครั้งเนาะ แล้วก็รอมันป๊นเห็ดป่าออก เฮาก็เอาของเฮาลง ประมาณใกล้ๆ จะเห็ดป่าจะหมด ประมาณเกิ่งเดือนเฮาก็เอาลงได้แล้วค่ะ
มันนะ
ลงได้แล้วก็ปล่อยน้ำไว้จนเห็ดเนี่ยมันจะตุ้งออกของมันเองอะเนาะ มันจะออกของมันเอง มันจะโผล่ออก ถ้าเป็นช่วงใหม่ๆ พุ้นเดี๋ยววันหน้าจะให้ปอก
ครับ ก็จะขอถามว่าจะฝากหยังหื้อกับคนตี้เปิ้นท้อชีวิตอย่างเดียวนี้
อยากหื้อทุกคนสู้ชีวิตนะเจ้าเนาะ มันมีประโยชน์ตี้เฮาจะกลับไปนึกถึงความหลัง เฮาจะต้องนึกว่าเฮาจะเยียะจะใด อยู่กับสภาพตี้นี่จะเดินหน้าไปอย่างใดนะเจ้าเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนพิการทุกคนนะเจ้าเนาะ
ครับผม
ตราบใดตี้เฮายังมีลมหายใจ
ครับ
เฮาก็ต้องมีตางทำมาหากินของเฮาเหมือนกัน ถ้าใจเฮาแข็งแกร่ง ทุกอย่างก็แค่อุปสรรค แต่เฮาก็ต้องข้ามไปให้ได้นะเจ้า อุปสรรคทุกอย่างมันจะมีอุปสรรค
ครับ ครับ
แม้แต่คนปกติก็ยังมีอุปสรรคนะเจ้าเนาะ
ใช่
คนพิการก็ต้องมีอุปสรรคสองเท่าของคนปกติ
ครับ
แต่ทุกอย่างมันก็อยู่ตี้ใจเฮานะคะเนาะ
ใช่แล้วครับ
สู้นะคะ
ครับ นะครับ สวัสดีครับ